สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับใน marketing dot Aiyellow Registration Free ในบทความนี้นะครับจะมาคุยกันในเรื่องของการตั้งหน้าโฆษณาร้านค้าให้กับ Aiyellow สำหรับท่านใดที่ เพิ่งเข้ามาพบบทความนี้นะครับ ก็ลองให้กลับไปดูใน บทความต้นๆที่ผมได้บรรยายไว้นะครับ หรือท่านใดที่เข้ามาแล้ว สนใจอยากที่จะสมัครนะครับ ก็เข้าไปได้ที่ marketing Aiyellow slash registration free แล้วก็ทำการล็อกอินสมัคร โอเคครับ เราเข้าไปดูการตั้งหน้าโฆษณากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่ บริษัทของเรานะครับ หรือบริษัทของท่านนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปตั้งหน้า โฆษณานะครับ ให้ท่านล็อกอินด้วยชื่อ แล้วก็ password อีเมล แล้วก็ password เพื่อที่จะเข้าไป สู่ร้านค้าของท่านนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกเข้าสู่ระบบเพื่อไป ร้านค้าของเรานะครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าโฆษณาของ Aiyellow นะครับ เป็นโปรโมชั่นเรากดออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาในหน้าธุรกิจของท่านนะครับ ให้ท่านเลือกไปที่ตรงผู้ลงโฆษณา นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ ก็จะมีหลายส่วนนะครับ ผมค่อยคุยวันอื่นนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการตั้งหน้าโฆษณาให้กับ Aiyellow นะครับเราก็คลิกไปที่ผู้ลงโฆษณาก็จะมี list รายการขึ้นมานะครับ ให้เราไป ดู list ของลูกค้านะครับ แต่ก่อนอื่นที่ท่านจะตั้งโฆษณาได้ ท่านจะต้องซื้อโฆษณากับทาง Aiyellow ก่อน นะครับ โดยการสั่งซื้อสินค้านะครับ การสั่งซื้อสินค้า ของ Aiyellow ก็จะมีอยู่ นะครับ หลายช่องทางนะครับ จะซื้อสินค้ากับตนเอง หรือจะซื้อสินค้าให้กับ สมาชิก นั่นหมายความว่าท่านสามารถซื้อให้กับสมาชิกได้นะครับ ท่านสามารถซื้อผ่าน PayPal นะครับ หรือซื้อผ่านบัตรเครดิต หรือถ้าท่านไม่มีบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ PayPal หรือไม่มีบัตร เครดิต ท่านก็สามารถสั่งซื้อได้โดยตรงกับทาง Aiyellow โดยตรงนะครับ ตรงส่วนนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะนั้นก่อนที่ท่านจะตั้งโฆษณาได้ท่านจะต้องมีสินค้าในร้านของท่านก่อน นั่นหมายความว่าท่านจะต้องมี list รายการรหัสของลูกค้านะครับ ก็คือรายการรหัสตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อ่านี้เดี๋ยวให้ดูตรงรหัสที่เราโฆษณาไปก่อนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ท่านจะต้องมีการซื้อ สินค้าเข้าร้านก่อน ทีนี้การที่จะมีสินค้าในร้านจะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งโดยการทำคลิก ท่านไม่ต้องลงทุน เหมือนกับที่ผมได้บรรยายไปแล้วเมื่อ บทความก่อนๆหน้านะครับ ถ้าท่านทำคลิกได้ สิบแปด เหรียญ ท่านจะซื้อโฆษณาแบบ standard ได้ สาม โฆษณา เราก็เอา รหัสโฆษณาตรงนี้นะครับ ไปทำการลงโฆษณาให้กับลูกค้า แล้วเราก็ตั้งหน้าโฆษณาให้กับลูกค้าแล้วเราก็เก็บเงินนะครับ เข้ากระเป๋า นี่คือการทำโฆษณาแบบฟรีไม่เสียเงิน แต่ท่านใดที่ ต้องการซื้อโฆษณา ในแพ็กเกจ standard ท่านซื้อ หนึ่ง โฆษณา คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ท่านจะได้มา ห้า โฆษณา โดยมีเลขแบบนี้นะครับ มา ห้า เลข ท่านก็สามารถนำเลขตรงนี้นะครับ ไปตั้งหน้าโฆษณาให้กับท่านได้ โอเคนะครับ พอรู้ที่มาที่ไปว่า เราจะตั้งหน้าโฆษณาเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง มีการทำคลิกได้โฆษณามาฟรี หรือซื้อโฆษณาให้กับตัวเอง ในตำแหน่ง standard หรือตำแหน่งที่สูงขึ้นไปท่านก็จะได้ รหัสโฆษณามานะครับ เมื่อท่านได้รหัสโฆษณามาให้ท่าน Copy รหัสโฆษณา ที่ยังไม่ได้ลงโฆษณานะครับ ใช้เมาส์ลากคุมแล้วก็ Copy ไปเลยนะครับ ต้องเอาไปให้หมดนะครับ แล้วก็ Copy ไปเลยนะครับ Copy ไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ Aiyellow ดอท คอม นะครับ เข้าไปที่หน้าโฆษณาของ Aiyellow ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไป นะครับ เผยแพร่แก้ไขโฆษณาของคุณนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ครับ เผยแพร่แก้ไขโฆษณาของคุณ ระบบก็จะถูกนำมาในหน้าให้ท่านใส่รหัสดิจิตอล สิบหก หลัก ท่านก็เอารหัสมาใส่ตรงนี้ครับ เอารหัส สิบหก หลักดิจิตอลมาใส่ตรงนี้ เราก็เอารหัสสิบหกหลัก ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกรหัสยืนยัน รหัสสิบหกหลักต้องมีขีดด้วยนะครับ ตามที่ท่านได้รับมาจาก Aiyellow แล้วเราก็เลือก ใส่ รหัสยืนยันนะครับ ถ้ามันไม่ชัดเราก็สามารถที่จะเลือกจนชัดเจนแล้วเราก็ใส่นะครับ แล้วก็เริ่มข้างสร้างสร้างโฆษณา ถ้าเราใส่ถูกต้องก็จะมีเครื่องหมายถูก แล้วเราคลิกเริ่มสร้างโฆษณา ก็จะมาสู่หน้า ของการ ใส่ ชื่อ password เพื่อที่จะเข้าไป ทำการโฆษณาของคุณ ชื่อนามสกุลเราจะใส่เป็นภาษาไทยหรือร้านค้าของคุณก็ได้นะครับ อีเมลเราก็ใส่ อีเมลที่ใช้ได้จริง จะเป็น Hotmail Gmail ได้หมดนะครับ ชื่อผู้ใช้ เราก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เป็นสีแดงแสดงว่าไม่ผ่านเขาบอกว่าต้องใส่ให้ได้เจ็ด ถึงสิบห้าตัวอักษรแล้วก็ใส่ใหม่ ให้ได้เจ็ดตัวอักษร แล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รวมด้วย ตัวหนังสือหกตัว ถ้าใส่รหัสผ่านครั้งที่สองไม่ตรงก็จะขึ้นเป็นสีแดงไม่เป็นไรครับ เราลบออกแล้วใส่ใหม่ แล้วก็คลิกยอมรับข้อตกลง หลังจากนั้นนะครับ เราก็มากดบันทึก ข้อมูลนะครับ กดบันทึกข้อมูล พอเรากดบันทึกข้อมูลเสร็จระบบจะพามาสู่ หน้า ร้านค้าของลูกค้านะครับ ก็คือเป็นหน้าโฆษณาของลูกค้านะครับ ในหน้านี้ก็จะมี เมนูต่างๆมากมายนะครับ แต่เข้ามาครั้งแรกก็จะมาสู่หน้าข้อมูลโฆษณาของลูกค้า นะครับ เราก็จะเห็นว่า จะมีเครื่องหมายตกใจเป็นสีแดงๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำการ กรอกข้อมูล ให้เราทำการกรอกข้อมูล นะครับ ชื่อการค้า นะครับ ชื่อการค้าเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ลิงก์ของโฆษณาก็คือบริษัทของเรานั่นเอง บริษัทของเราจะต่อท้ายของ aiyellow dot com นะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชื่อของร้านค้าของท่าน แล้วก็เลือก ภาษา ถ้าท่านโฆษณาในต่างประเทศอาจจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเราโฆษณาในประเทศไทย จังหวัดกรุงเทพ อำเภอ เราก็ใส่ไปครับ อำเภออะไร ห้วยขวาง ที่อยู่ นะครับ ตรงช่องแดงๆเราต้องใส่ให้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นช่องสีดำๆเราเว้นไว้ได้นะครับ ข้อมูลตรงนี้เราใส่ผิดไม่เป็นไรครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้ตลอดเวลา นะ ที่อยู่เราก็ใส่ไปครับ รหัสไปรษณีย์ ถ้าใส่ถูกจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมา เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้จะไปโชว์ที่หน้าโฆษณาของเราด้วย หมายเลขแฟกซ์ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรครับ อีเมลที่ใช้ในการติดต่อเราก็ใส่เข้าไป ถ้าเรามีเว็บไซต์นะครับ เราก็ใส่เว็บไซต์ไปด้วย เว็บไซต์นี้นะครับ อาจจะเป็นเว็บของเรานะครับ หลังจากลูกค้าชมโฆษณาเสร็จ ลูกค้าจะมาคลิกที่ลิงก์เพื่อที่จะไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา เห็นไหมครับว่า โฆษณาของเรามีลิงก์ให้กลับไปให้ลูกค้าด้วย หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิก แก้ไขข้อมูล พอแก้ไขข้อมูลจะมีระบบบอกว่าข้อมูลของคุณถูกปรับใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไป ตั้งค่าเครือข่ายสังคม ก็จะมี Facebook Twitter YouTube เรามีอะไรเราก็ใส่ให้หมดนะครับ ถ้าเราใส่ไม่หมดมี Facebook อย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไร หลังจากใส่แล้วเราก็กดแก้ไขข้อมูล นะครับ แก้ไขที่อยู่สื่อสังคมออนไลน์ ระบบก็จะ ยืนยัน ถ้าเราใส่ ข้อมูลแล้วคลิกที่แก้ไขที่อยู่ นะครับ ข้อมูลของคุณถูกปรับใหม่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เรากลับมาเพิ่มเติมได้นะครับ วันหน้าเรามี Twitter มี YouTube เราก็ไปต่อเลยครับ ไป keyword เราไปเลือก keyword เพื่อที่จะใส่ keyword ให้กับร้านค้าของเรา ถ้าเราไม่ใส่ keyword นะครับ คนก็จะไม่รู้จัก ธุรกิจเรานะครับ เราก็ใส่ให้ตรงกับ ธุรกิจของเรานะครับ อย่าง ที่ผมทำโปรโมทโฆษณาเว็บนี้ก็เกี่ยวกับ ขายตรงนะครับ เราก็ลงว่าขายตรงมาแรง ขายตรงออนไลน์ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ keyword หลักเราก็ใส่ได้สี่ keyword นะครับ แล้วก็ keyword รองได้ถึงสิบ keyword เราก็ใส่ให้หมด นะครับ ใส่ให้หมด เพราะ ถ้าเราใส่ให้หมดนะครับ keyword เราก็จะเยอะ คนก็จะเข้ามาพบ หน้า โฆษณาของเราไม่ keyword ใดก็ keyword หนึ่ง เราก็ใส่จนครบ นะครับ แล้วก็คลิกบันทึกข้อมูล ถ้าใส่ซ้ำกันระบบจะตัดออกให้อัตโนมัติไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าใส่ถูกต้องหมดทั้ง keyword ทั้งหมด นะครับ ก็จะไม่มี keyword ไหนหายไปจากจอนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูล นะครับ หลังจากนั้นให้เรามา ที่คลิกที่รายละเอียดธุรกิจของท่าน แล้วให้เรามาใส่คำบรรยายเกี่ยวกับธุรกิจที่ ท่านต้องการลงโฆษณา คำบรรยายตรงนี้จะได้ สองร้อยห้าสิบ ตัวอักษร หลังจากที่เราพิมพ์ไปเรื่อยๆ ตัวอักษรจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราพิมพ์น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวอักษรได้ แต่เราจะพิมพ์มากกว่าไม่ได้ระบบจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ เราก็ใส่จนครบนะครับ ว่าเราจะโฆษณาเกี่ยวกับสินค้าอะไร ตรงนี้เราสามารถกลับมาแก้ไขได้ พอใส่ครบเราก็ไปคลิกที่บันทึกข้อมูล ตอนนี้โฆษณาของเรายังไม่ได้ออกนะครับ เราต้องไปเผยแพร่ก่อน ตอนนี้เรายังไม่เผยแพร่นะครับ เรามาตั้งโฆษณาก่อนนะครับ เราตั้งให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยไปเผยแพร่นะครับ อพอเราคลิกบันทึกข้อมูลก็จะมีข้อความว่า ข้อมูลคุณถูกปรับเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เราไปดู แบนเนอร์ที่เราจะใส่แบนเนอร์ให้กับหน้าโฆษณาของเรา แบนเนอร์ตัวนี้ท่านสามารถใส่ได้เป็นไฟล์ JPEG กับไฟล์ GIF ไฟล์ JPEG ก็คือเป็นรูปภาพ ธรรมดาไม่มีภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราก็เลือกรูปภาพมาใส่ รูปภาพควรจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด พิกเซล ความสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง พิกเซล เห็นไหมครับ ถ้ารูปมีความสูงมากกว่าจะไม่พอดีกัน เราก็กลับไปใหม่นะครับ ไป edit แก้ไขเอารูปเข้ามาใหม่ นะครับ เพราะรูปเมื่อกี้ไม่เอาครับ มันสูงไปไม่ balance เราก็คลิกเข้าไปที่ ข้อมูลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วเราก็เลือก เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็สามารถปรับแต่ง รูป ได้อีกครั้งหนึ่งถ้ารูปไม่พอดี แต่ถ้าท่านนำไฟล์เข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสี่สิบสอง มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้าฟ้างไปนิดหน่อย สูงไปนิดหน่อย แล้วก็ปรับแต่งได้ แต่ถ้าท่านใดมีความรู้นะครับ ท่านก็ปรับแต่งแล้วก็นำรูปเข้ามา ก็จะมีความสวยงามเห็นไหมครับ มาแล้วครับ หลังจากเราอัปโหลดรูปเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปที่ แบนเนอร์ด้านข้าง แต่แบนเนอร์ด้านข้างในส่วนของแพ็กเกจ Standard จะไม่มีให้เราอัปโหลดนะครับ ถ้าเราต้องการแบนเนอร์ด้านข้างเราต้องไปซื้อแพ็กเกจพรีเมียม คิว อาร์ Code ก็จะไม่มีเหมือนกัน ก็จะอยู่ในแพ็กเกจพรีเมียมเหมือนกัน นะครับ เราก็ไปคลิกที่ ตั้งค่าแผนที่ให้กับตำแหน่งร้านค้าของเรา หลังจากเราคลิกเข้ามานะครับ ตำแหน่งจะไม่ตรง ให้เราเลื่อน เลื่อนไปหาตำแหน่งที่ ตรงกับร้านค้าของเรานะครับ ช่องนี้สามารถซูมได้ขยายได้นะครับ จะเห็นว่า Google Map ของ Aiyellow จะค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเร็วแล้วก็แรงนะครับ ผมเคยไป search ใน Google Map นะครับ ในเว็บอื่น รู้สึกจะช้ามากนะครับเราได้ตำแหน่งแล้วครับ หลังจากได้ตำแหน่งเสร็จ เราก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่โพสต์โฆษณาของฉัน นะครับ ไปที่โพสต์โฆษณาของฉันเพื่อไปดูโฆษณาของเราว่า โฆษณาเราเนี่ยถูกต้องไหม นะครับ สีเขียวๆเผยแพร่สีเขียวแสดงว่าสิ่งโฆษณาเรายังไม่เผยแพร่นะครับ เราก็มาดู ข้อมูลนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็กดเผยแพร่ ปรากฏว่ารูป แบนเนอร์ไม่มีครับ เมื่อกี้ใส่ไปแล้วไม่มา อาจจะผิดพลาดตรงไหนเราก็กลับไปใหม่ได้ เราก็กด back กลับไปย้อนกลับ อันนี้เรายังไม่ได้เผยแพร่นะครับ เรากดย้อนกลับไปเพื่อที่ไปดูรูปก่อน เราก็เข้าไปที่แก้ไขแบนเนอร์ เราไปดูว่า เอ๊ะทำไมรูปไม่มา อ๋อ ตรงนี้ เราก็อัปโหลดมาแล้วนี่ หรือว่าเราต้องไปเอารูปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมปิดหน้าตรงนี้ไวไปหน่อย รูปอาจจะยัง ส่งไปไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ ลองกลับไปหน้าเดิมอีกครั้งหนึ่ง โพสต์โฆษณาของฉันใหม่ นะครับ เราก็กลับไปหน้าใหม่นะครับ แล้วลองเลื่อนเลื่อนเมาส์ลงมาดูนะครับ จะเห็นว่ารูปมาแล้วนะครับ ถ้าโอเคตรงนี้โฆษณาเราถูกต้องเราก็ไปคลิกเผยแพร่เลยครับ นะถ้าเราคลิกเผยแพร่ตรงนี้ ตรงคำเผยแพร่จะเปลี่ยนเป็นไม่เผยแพร่เป็นสีแดงนั่นหมายความว่าโฆษณาของท่านได้ถูกอัปโหลดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า ตรงเผยแพร่เป็นไม่เผยแพร่ให้เรา มาดูนะครับว่าโฆษณาของคุณถูกเผยแพร่เรียบร้อยแล้วให้เราคลิกตรง ลิงก์ของโฆษณาตรงตรงนี้นะครับเพื่อเราจะไปดูว่าหน้าโฆษณาของเราเนี่ยได้ถูกอัปโหลดขึ้นไปแล้วหรือยังนะครับ พอเราคลิกที่ลิงก์โฆษณา จะเห็นว่าหน้าโฆษณาของเราได้ถูกอัปโหลดขึ้น สู่ สมุดหน้าเหลืองของ Aiyellow เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ข้อมูลด้านหน้านะครับ ขายตรงมาแรงทุ่มเงินฝ่า สามพัน ล้านเปิดรับผู้นำต้นสายด่วนนะครับ บริษัทอีพิกขายตรงยักษ์ใหญ่ ประกาศเปิดตัวพร้อมกัน สิบ ประเทศ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทุ่มงบฝ่า สามพัน ล้านบาท ต้องการผู้นำต้นสายด่วนก่อนตกขบวนนะครับ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สี่ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็จะโทรไปที่เบอร์โทรนี้ หรือจะติดต่อทาง Facebook แล้วจะสังเกตเห็นนิดนึงนะครับว่าทางหน้าโฆษณาจะมี ผู้ติดต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์โฆษณาที่จะตรงกลับไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ส่วนมุมฝามือก็จะเป็นแผนที่ของ ร้านค้าของเราที่เราตั้งไว้นะครับ เราลองกดที่ลิงก์นี้นะครับ ลองกดดูนะครับ ก็จะไปสู่หน้า จะมาสู่หน้าของ ลิงก์ของลูกค้าที่เป็นเว็บไซต์ ของลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลิงก์ของลูกค้านะครับ เราก็กลับมา เราก็กลับมาที่หน้าของ Aiyellow หน้าเหลืองนะครับ เราจะมาดูว่าโฆษณาของเราที่ ได้ลงโฆษณาไป ถูกเผยแพร่หรือยัง ให้เราเข้าไปที่ค้นหาตรงช่องนี้ครับ ที่เขียนว่าอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าขายตรงมาแรง ซึ่งเป็นคำ keyword ที่เราได้ใส่ลงไปในโฆษณาของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราลองดูนะครับ แล้วเรา พิมพ์เสร็จนะครับ ดัชนีค้นหาที่ไหนครับ ที่ประเทศไทย เพราะว่าเราใส่ เว็บไซต์ของเราให้ไปถูกค้นหาที่ประเทศไทยนะครับ เราก็กดเข้าไปค้นหาเลยครับ หลังจากกดเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ สินค้า ที่เราลงไว้นะครับ ก็จะมาสู่หน้าของ Aiyellow เพราะนั้นลูกค้าที่ต้องการเข้ามาค้นในเรื่องของการทำขายตรง หรือว่าเกี่ยวกับขายตรงก็จะมาค้นเจอ โฆษณาของเรานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือโฆษณาของเรา เราลองกด กดลิงก์เข้าไปดูหน้าเพจของเราดูนะครับ อ่า มาแล้วครับ อันนี้คือหน้าเพจของเรานะครับ เห็นไหมครับ มาลิงก์ที่หน้าเพจนะครับ หรือจะกดลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรา นะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ของเรานะครับ นะเห็นไหมครับว่าระบบ การตั้งโฆษณาของ Aiyellow ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ่า เรากลับมาดูหน้านี้นะครับ คิดว่าหลายๆท่านคงจะตั้งเป็นกันแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะจบเรื่องการทำโฆษณาหรือการตั้งหน้าโฆษณาของ Aiyellow ในแบบ Standard ให้ทุกท่านลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสมัครหรืออยากจะตั้งหน้าโฆษณา สอบถามมาได้ที่ aiyellow หนึ่ง mlm at gmail dot com นะครับ หรืออยากจะสมัครก็เข้าไปที่ marketing dot aiyellow slash registration free นะครับ ท่านก็เข้าไปสมัครได้ แล้วพบกันตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ